การหาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบมีการทดและแบบไม่มีการทด การหาผลบวกของจำนวน2จำนวนโดยการตั้งบวกต้องเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยก็คือหลักที่อยู่หลังสุด หลักถัดไปก็คือหลักสิบ หลักถัดไปก็คือหลักร้อยตามลำดับ ต่อไปนักเรียนก็สังเกตผลบวกในหลักหน่วย ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็น1 10หรือมากกว่า1 10ต้องทด1 10ไปรวมกับจำนวนในหลัก10นะคะ ต่อไปให้นักเรียนสังเกตหลัก10ถ้าผลบวกในหลัก10เป็น100หรือมากกว่า100ต้องทด100ไปรวมกับจำนวนในหลักร้อยนะคะ ต่อไปจำนวน2จำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กันผลบวก ยังคงเท่าเดิม
723 กับ 205 เราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แบบนี้นะครับ ถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการบวกทีละขั้นตอนกันครับ ขั้นที่ 1 พิจารณาการบวกในหลักหน่วย ซึ่ง 3 หน่วย บวก 5 หน่วย ได้ 8 หน่วย เขียน 8 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 พิจารณาการบวกในหลัก 10 ซึ่ง 2 10 บวก 0 10 ได้ 2 10 เขียน 2 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 พิจารณาการบวกในหลักร้อย ซึ่ง 700 บวก 200 ได้ 900 เขียน 9 ในหลักร้อย ดังนั้น 723 บวกกับ 205 เท่ากับ 928 การตั้งบวกจะต้องทำอย่างไรครับนักเรียน ใช่เลยครับ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน แล้วถ้าเราจะเริ่มหาผลบวก จะเริ่มจากหลักใดก่อนครับ เก่งมากครับ เริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย จากนั้นเราก็มาเริ่มทำไปทีละขั้นตอน มาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ ขั้นที่ 1 พิจารณาการบวกในหลักหน่วย ซึ่ง 5 หน่วย บวก 9 หน่วย ได้ 14 หน่วย หรือ 1 10 กับ 4 หน่วย เขียน 4 ในหลักหน่วย และเขียนทด 1 10 ไปหลัก 10 ขั้นที่ 2 พิจารณาการบวกในหลัก 10 ซึ่ง 90 บวก 70 บวกกับที่ทดมาอีก 1 10 ได้ 17 10 ซึ่ง 17 10 คือ 10 10 กับ 7 10 10 10 เท่ากับ 100 ดังนั้น 17 10 จะเท่ากับ 100 กับ 70 เขียน 7 ในหลัก 10 และเขียนทด 100 ไปหลักร้อย ขั้นที่ 3 บวกในหลักร้อย ซึ่ง 100 บวก 200 บวกกับที่ทดมาอีก 100 ได้ 400 เขียน 4 ในหลักร้อย ดังนั้น ครูต้องจ่ายเงิน 195 บวกกับ 279 เท่ากับ 474 บาท ของ 368 กับ 632 จะทำอย่างไรบ้างครับ ใช่เลยครับ เขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกัน ให้ตรงกัน แบบนี้นะครับ และเริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ ถัดมาก็บวกทีละขั้นตอนเหมือนเดิมครับ A บวกในหลักหน่วย 8 หน่วย บวก 2 หน่วย ได้กี่หน่วยครับ ใช่แล้วครับ ได้ 10 หน่วย ซึ่งเท่ากับ 1 10 กับ 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วย และเขียนทด 1 10 ไปหลัก 10 ถัดมาพิจารณาการบวกในหลัก 10 60 บวก 30 บวกกับที่ทดมาอีก 1 10 ได้ 10 10 ซึ่งเท่ากับ 100 กับ 0 10 เขียน 0 ในหลัก 10 เขียนทด 100 ไปหลักร้อย การบวกในหลักร้อย ซึ่ง 300 บวก 600 รวมกับที่ทดอีก 100 ได้ 10 ร้อย หรือ 1,000 กับ 0 ร้อย เขียน 0 ในหลักร้อย และเขียน 1 ในหลักพัน ดังนั้น 368 บวกกับ 632 เท่ากับ 1,000
จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 42 ถึงหน้า 50 ไม่ต้องรีบนะคะ ครูให้เวลาในการทำแบบฝึกหัด 1 อาทิตย์ เสร็จแล้วส่งเข้าไลน์ส่วนตัวครูนะคะ